ให้เสียงภาษาไทยโดย High Place Studio นี่คือแอนิเมชันการเผยพระวจนะสำหรับคริสเตียนเท่านั้นนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ ผมขอทักทายคุณในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ ผมชื่อศิษยาภิบาลโมเสส รูชิกู ผมต้องการบอกคุณถึงประสบการณ์การไปเยือนนรกของผม วันหนึ่งในขณะที่ผมอยู่ที่บ้านมีเสียงทูตสวรรค์กาเบรียลพูดกับผมว่า อย่ากลัวเลยโมเสส รูชิกุ ท่านจะตายและเดินทางไปโดยไม่ต้องอยู่ในหลุมฝังศพ ท่านจะเดินไปในเส้นทางหรือถนนแห่งความตาย นี่แหละคือถนนแห่งความตาย โซน เครื่องแต่งกายวาบหวิวเซ็กซี่ นั่นแหละครับ ที่นั่นผมมองเห็นเด็กสาวอายุ 17 ปี ผมรู้สึกประหลาดใจและเศร้าใจ ผมรู้สึกกังวลใจและสงสัยว่าทำไมเด็กสาวคนนี้ถึงอยู่ที่นี่ ทูตสวรรค์อ่านใจผมออกจึงกล่าวว่า ท่านต้องการรู้ว่าทำไมเด็กสาวถึงอยู่ที่นี่ใช่ไหมโมเสส วันที่เธอตาย เราได้แสดงให้เธอเห็นชีวิตของเธอบนจอภาพใหญ่นี้ และเธอทำให้ผู้ชายหลากหลายประเภทมัวเมาและลุ่มหลงในตัวเธอ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งนักการเมือง นักดนตรี นักกีฬา และตำรวจ
ฉันไม่เคยไปหลับนอนกับผู้ชายเหล่านี้นะ ฉันตายในขณะที่ยังบริสุทธิ์อยู่
โอ้แม่สาวน้อย เธอลองมองดูวิดีโอตัวเองบนจอนี้ดูสิ ตอนนี้ก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเธอกำลังสวมเสื้อผ้าเซ็กซี่แบบที่เธอใส่อยู่เป็นประจำ โอ้เด็กๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เพราะท่าที ที่ทำให้เธอสวมเสื้อผ้าเซ็กซี่แบบนี้ และวิธีที่เธอเดินเป็นอุปสรรคและทำร้ายหัวใจผู้ชายจำนวนมาก เธอทำให้พวกเขาลุ่มหลง พวกเขาถูกดึงลงไปในศีลธรรมอันต่ำระดับเดียวกับเธอ เธอทำให้พวกเขาทำบาปภายในใจของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาไม่เคยไปไหนหรือมีซัมติงอะไรกับเธอเลย ก็นั่นแหละครับ อย่างที่พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ ส่วนเราบอกพวกท่านว่าใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้น คนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 8 ฝ่ายพวกผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยด้วยความเหมาะสม อย่าไปยั่วยวน ราคะตัณหาของชายหนุ่ม พร้อมรู้จักละอายและมีสติสัมปชัญญะบ้าง ไม่ใช่ถักผมหรือประดับกายด้วยเครื่องทองและไข่มุกเสื้อผ้าราคาแพงอย่างเดียว 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 9 นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าเซ็กซี่ว่าวิว โชว์เรือนร่างก็เป็นเรื่องง่ายมากที่จะนำพวกเขาไปสู่การตกนรก สาวน้อยคนนี้ถูกโยนลงไปในนรกเพราะการสวมเสื้อผ้าเซ็กซี่ที่ว่าวิว โอ้สงสารเธอจริงๆ กลับตัวกลับใจไม่ทันแล้ว โซน เสื้อผ้ากีฬาเซ็กซี่ว่าวิว ชวนขนหัวลุก <laughs> ผมได้รับการบอกเล่าว่าเธอมาจากแอฟริกาใต้ เธอตายไปเมื่อ 23 ปีที่แล้ว เธอคือนักกายกรรมครับ เธอเคยมีไลฟ์สไตล์ที่ไลฟ์สดลง Facebook และ TikTok เหมือนคณะละครสัตว์ในชุดเซ็กซี่ และในระหว่างที่เธอกำลังแสดงกายกรรมและอวดเรือนร่างของเธอต่อหน้าสาธารณชน และคนที่เข้ามากดไลค์ เธอกำลังเหยียดขาและโชว์หน้าอกต่อหน้าผู้ชม และผู้ชายที่กำลังชมการแสดงเกิดความปรารถนาและกิเลสตัณหาในตัวเธอ สายตาของพวกผู้ชายเต็มไปด้วยกิเลสและความอยากความใคร่เพราะงานที่เธอทำและเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ และมีอยู่วันหนึ่ง วันที่เธอไลฟ์สดลงเฟซบุ๊กอย่างไร้ความยางอาย เธอได้อวดเรือนร่างของเธอ อย่างที่เธอเคยทำ อยู่ดีๆ เธอก็วืบ ล้มหัวฟาดพื้น และเธอก็ตาย เธอถูกพบในที่พำนักแห่งความตาย การทำงานของเธอไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสมและความละอายเข้าไปด้วย เสื้อผ้าเซ็กซี่เปรียบเหมือนโสเภณีที่แสดงออกถึงการนับถือโสเภณีแห่งบาบิโลน ชุดกีฬาเซ็กซี่ที่วาบหวิวโชว์เรือนร่าง และชุดอื่นๆ นำทางไปสู่นรก พระเยซูทรงตรัสเอาไว้ว่า เราต้องการเตือนทั้งผู้ชายและผู้หญิงอย่างจริงจัง เพราะเสื้อผ้าเซ็กซี่จะนำพวกเขาและพวกเธอไปสู่นรก เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาและพวกเธอจะกลับใจ
ไม่ได้ตั้งใจจะคุย
ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ทุกช่องทางของทางคริสตจักรดีวายเพื่อพันธกิจขององค์พระเยซูคริสต์ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ